วันนี้หมอจะมาพูดถึง สาม วิธีที่จะสามารถใส่แมสแล้วป้องกันโควิดได้จริง อันที่หนึ่งค่ะ ความสำคัญของการใส่แมสที่ป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่ได้อยู่ที่ชนิดของแมส แต่อยู่ที่ว่าแมสนั้นซีลติดแนบหน้าเราหรือเปล่านะคะ มีข้อมูล อ่า มีแมสสองตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า surgical mask อันนี้เรียกว่า เอ็น เก้าห้า จากเชื้อโควิด สิบเก้า ตัวนี้นะคะ แพร่กระจายแบบ droplet นะคะ แล้วก็ระยะหลังก็เริ่มมีข้อมูลออกมาว่าสามารถที่จะกระจายแบบ airborne ในระยะใกล้ๆ อันนี้ยังเป็นในเชิงความเห็นอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนนะคะ สำหรับการป้องกันการติดเชื้อโควิดของแมสสองชนิดนี้นะคะ ตัว surgical mask คือแมสแบบนี้ที่ใช้กันทั่วไปเนี่ย สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัวนี้ที่ทุกคนคิดว่า เอ็น เก้าห้า จะป้องกันได้มากกว่า ใช่ค่ะ มากกว่า แต่สามารถป้องกันได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรคะ เพราะ เอ็น เก้าห้า เวลาใส่มันก็ยังไม่แนบ มันจะสามารถลีกออกไปได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว แล้วมีวิธีการป้องกันให้ได้มากขึ้นไหม มีค่ะ นั่นก็คือการซีลแมส ซึ่งวันนี้เป็นสิ่งที่หมอจะมาสอน มีกันใช่ไหมคะ เทปใส ง่ายๆเลยค่ะ ก็แปะ อันนี้เราจะใส่ด้านนี้ใช่ไหมคะ เราก็แปะออกมาเป็นสี่ด้านค่ะ แปะอย่างนี้ แปะมาอย่างนี้นะคะ อ่า แปะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ใช้กรรไกรตัด จะขาดไหม หมอแปะแล้วขาดหลายรอบแล้ว ชอบไปตัดสาย อ่า ซึ่งก็ทำอย่างเงี้ย ทั้งหมดสี่มุมนะคะ อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เพื่อให้แนบแน่นเลย ซึ่งหมอก็ทำอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้นะคะ หมอทำมาแล้ว แล้วหมอก็ใส่เข้าไป อ่า พอใส่เข้าไปปุ๊บ เนี่ยค่ะ มันจะแนบหมดเลย จะแนบ ตรงนี้ก็จะแนบ ตรงนี้ก็จะแนบ แนบ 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 แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นตัวนี้กันได้จาก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ความสำคัญของการป้องกันโควิดจากการใส่แมสไม่ได้อยู่ที่ชนิดของแมส แต่ขึ้นอยู่กับว่าแมสซีลแน่นแน่นหรือเปล่านะคะ ข้อที่สอง ก่อนใส่แมสและก็หลังจากที่ถอดแมสนะคะ เพราะว่าแมสเราสะอาด แต่มือเราไม่สะอาด ถ้าเราไม่ล้างแมสเราก็สกปรก แล้วเวลาที่เราถอดแมส เราก็ไม่รู้ว่าแมสของเราไปเจออะไรมาบ้าง ใช่ไหมคะ ดังนั้นเวลาเราถอดแมสเสร็จแล้ว มือเราก็เริ่มปนเปื้อน เราก็ต้องล้างมือให้สะอาด ข้อที่สามค่ะ แน่นอนตอนนี้หายากเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตามจะต้องทิ้ง โดยเฉพาะที่เวลาไปสัมผัสกับสารคัดหลั่ง เช่นมีคนไอจามอยู่บริเวณนั้นนะคะ ที่เราไม่มั่นใจว่ามีเชื้อโควิดหรือเปล่า แล้วเราเอามาจับที่แมส ถ้าแบบนี้ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องทิ้งแมสไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ตัวหมอเองก็เหมือนเดิมค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดโควิดนะคะ ขอบคุณค่ะ